มาเลยฮะ
กินก่อนแล้วแบ่งเวียนแล้ว
เออเออมึงอย่าไปเหยียบเด้อบอลมันหล่น
อื มพี่น้อง อาหารเช้าพี่น้องเอ้ย
บ่เห็นบ่บ่มีเนาะ บ่มีนะยายังเราชอบ
แจ่วพริกดิบ
ห้างเถอะ ชอบบักเตะบักเตะ
ต้มปลาพี่น้อง
อีเลี้ยงกับผม
พ่อใหญ่อันนี้ก็ดิ
แม่จะค่อยเอาเสือมา
เสียงโทรศัพท์น้องมันบ่ได้ยิน
บ่ได้ยินก็บ่เป็นหยังมันเป็นเพลงลิขสิทธิ์ถ้าเพลงลิขสิทธิ์แล้วก็ม่อนลง ตูดออกไปในผ้าขาวนะ ยับเข้ามาใกล้โพดกล้องกูก็เลย สิบ่เห็นฮอดเขา พอพอ
ล้างมือก่อน
ไปล่าง
ล้างมือก่อน
สุดท้ายไปหาอาเต้พู้นแหละ
อืม
อืม
ใช้ไปใช้หัว บ่
เขาบอกอาร์ตบอก
ไม่ใช่งัวใช้เบิดบัด
มันไปเบิดแล้วบ่
ใช้ไก่หัวนี่บ่
เพราะว่าอาเอื้อยมันอาร์ตอยู่
โอ้ มาพวกกูจะดียังกินนี่ยัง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 
เราไปปล่อยบ่
ราชิปล่อยเขาในบอลเวียดเทศนี่
ไป
เห็นเราไปคอเลย
ดังปื้อเลยแบบนี้ไม่ช่วย
กินข้าวเด้อพ่อ
รอไฟดอกเครื่องก่อน อื่นมันจะไป
เห็นเราเอาเขาแล้ว
อืม
เออ เราจะขอไปเลย เอาไป
สบายดีเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันพี่น้อง
สบายดีป่าลุงกี่ถามน้ำลูกอีเด้อ
กินข้าวแล้วลูก
ย่างย่างกุ้งก็ย่างหมึกเอามันมาในตู้นะ
มาแม่มาเอาฮะ
ตักมาจะฉีดเลย
นี่กับตีน
วัดใส่อันนั้นคือยังอยากจางอยู่พอแหละ
ถ้ากินนี่กูยังเรือสองตูน
เอาให้บักกุ้งนะ
เอาตีนมันเลย
แล้วแต่
อันนี้อัน บริยินข่าวร้ายมือแล้วลูก
ฮะ
มันลูกมา
ไปตักเกลือมันหน่อยหนึ่ง
อืม
อยากต้มเดี๋ยวมันอยากจางมันสดมันบ่อยากนัวปานใด
อันนี้บะ
คือไปทางบทจอนไปบทจอนเขา
อืม
ไปไป บ่วงไปอีกตัว
สบายดีพี่น้อง ยำไหมลูก
เวลาสดแล้วมันบ่นะ
อีอี
มันบดมันบดตุบตับ
อีอีแม่เอือบเอือบ
พ่อบ่สั่ง
เออ
ตีนใส่กับกุ้ง
มึงใจเบิดหน่วยบ้านน่ะ
บ่เขาใส่เครื่องหนึ่ง เสร็จแล้วลูกฮะ อืม เป็นน้ำปลาข่อยบ่จ้ะ
ไปเบิ่งลูกกอกมันบ่มืด
เห็นบ่ฮะ
แจ้ง
เห็นมันทุกคนอยู่ บ่ฮะ
เห็นเบิดทุกคน อีแม่ก็เห็น แต่ก็เห็นดูก็เห็นเฮาก็เห็น
อาย
คือบ่ปอดเนาะ
อ่ะฮะเอาปลาดุกตัวนี้กลับไปไว้หมอนะ ใช่พอปลาดุกตัวหนึ่งปลาขอตัวหนึ่ง โอเค
อืม
อ่ะเอาไป แล้วมันตกแปะไหน
แม่คือคนกินละ
ลูกหนึ่งหมอหนึ่ง ปอหนึ่ง
มาขอว่าขออีบอลใหญ่กว่าหมู่
อืม
ถึงตัวใหญ่บ่
อืม คนใหญ่ครับตัวใหญ่คนน้อยครับตัวน้อย
เอา
อืม
มาเตียงเนี่ยเขามามา
จับไปหน่อยหนึ่งนะ นั่งก็หมอกไปเฮ็ดเออเฮ็ดจบจ้องนี่เออ
ต้มเปื่อยอะไรฮะ
กราบสบายดีพี่น้องที่ขาวน้ำกันเด้
มันเป็น
อ โทนี่เมาแต่แก้วหรอกยามใดก็
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
เรื่อง
ตาเป็นแก้ว
มาใส่
เออ
มาหยัง มาหยังมาหยังบัด
ชาเจ้าน้ำมุนมาแล้ว
เออ
เอ้ ขี้มูกก่อนเอาขี้มูกออก
อย่ามัน อืม
เอามูกออก นั่งลงบัดนี้นั่งลง
ก็จะสดอยู่บ่น้ำมัน
นั่งลงหลายนั่งลง
จบจางอยู่
นั่งลงเอาลงมา
จางวะ
อืม
ข้าวกะว่าอยู่
บ่วงเรื่องมาแล้วจ้ะ
นั่งลง บ่ได้ยินเสียงอะไรอย่างเงี้ย
ก็ขืนแน่น้อยนึงเห็นว่าลงก็ลงโพด
คนสี่คน
มันจางอยู่เนาะ เขารอเจ้าว่า เจ้ามาใส่ เจ้าว่าพูด
อืม
อืม
อีพอนพอดีอีพอน
อืม
แต่น้ำข้าวสดมันบดจวดมันนะ ลงเบิดนี่บ่
เข้มนะลงไป
ดีนะ
อืมมันเกลือเหม็นไง
ใส่ไปใจมากเข้ม
อืมในเรื่องหมดนะ
แต่ซองเดียวคนจังเลยเรียก
อืม
ก็ล้นถั่วแล้ว
น้ำ
อืมตัวแล้วนะมันไปแล้ว
อืม
ปลาลงไป
อืมค่ะ น้องแม่นะเอามาสู่กินกินโลด ว่าไปจ้ะ
ไม่ปลาปิ้งปลากูมาเนี่ยกูหำ
ปิ่งปลาเนี่ย
ปลาเค็งตาย
ตา นะ
มันอยู่ในไพ่อยู่แล้ว
เดี๋ยวพี่ เกลือล้วน
ปลาโถ
อืม
ตาจับเลยเนาะ
ตากินของกูไปแล้ว
ห้ามอยู่หมดทุกขังเด็ด เดี๋ยวจบออกมาไหม
เออแม่มึง กินมันเบิด
บอกกินมาเบิดจากก่อน
กินมันเบิดขาวนะ
อืม
ปั้นน้อยๆทออย่างนี้นี่ก็สิบ่เบิด
นี่เอาไปแล้ว
อย่ากินยากไรกินขาวนะหมูมใส่แน่
แต่มันเป็นหน่วยนะบอก
เออ ทำยังไงเนี่ย
ปลาดุกหรือปลาขอ
ปลาคอ ปลาดุกบลายเห็นท้องโต
สามสี่ตัว
อืม
มันแม่บักดำเอามาใหายนะ
อืม
ได้ปลาดุก
เช่นว่าบ้านน้องเชโนมาโรงเรียน คำมันอย่าง มาป้าต่อผามา
นี่ก็โตมัน
ข้างซ้ายแล้วจะได้แล้ว
อืม มันปลาพายเนี่ยมันกับตัวใหญ่แน่
ไม่ได้หรอก ย่างบ่ย่างบ่
ไปแหละ
อันนั้นบ้าง กิน ยังเบิดกุกเอาเอง
อีกดื้อเลย เดี๋ยวไปโรงเรียนอยู่บ่มื้อนี้
จักฝนตก
บ่แอบ
นะ
ไปโรงเรียนอยู่
ไปไป ทำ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 ผมมาโอ๊กหนังคู่ไหวไปอ่ะพวกโจ๊กหนังคู่ไหวไป
มันละ
ครูว่าบ่
เออ
นะ
บ่ไปดอกตกเนาะใหญ่เนาะใหญ่
นะ
เว้ยบนไฟหนังควมต้นยิงหงินะ
อืมมันจะไปแล้วก็อยู่เรือน ก็บ่ต้องไป
ผมมาอยากโจ๊กกับโจ๊กนะผม
เนาะพายุ
วิทย์มื้อนี้แล้ว ภาษีเด้
อืม ย่านพายุลูกใหม่อีก
เขาขุดดินออกจากเรือนเขานะ
อืม โหเนาะ
รถน่ะก็หมุนเบิดรีโวคันงามๆ
ที่ย่างมันก็มาเข้าไป
หมุนอำหยอบ
ออกบ่ทัน
เขาตื่นเช้ามาเป็นน้ำเต็ม บ้านมันบ่ว่า
เขาปล่อยเขื่อนแห้ง อันบ่ปล่อยมันแห้งเขื่อนแตกเด้อ ทางลงน้ำตา
อืม
เขามา
มันไฟฟ้าหา
นั่นไหม เขามาเฮ็ดใหม่
ประชาชนธรรมดานายกบ่ให้เว้า
<laughs> อืม
จริงเฮาบ่จักว่านายกเฮาพี่น้อง จักผู้ใด
เขามาแจ้งเขาลวงหน้า
บ่จักจักว่านายกคือคนใด คนใดคือประธานประเทศบ่ฮู้เลย
กักตุนไว้น้ำน้ำไว้หลายคืนบาดหัว
เจ้าก็บ่จักอยู่บ่
มันประธานประเทศค่ะ ผู้รักษา ทั่วโลกทั่วประเทศ
ชื่อหยัง
บ่จัก
แน่ บ่มีไผจักหยังวะ
อืม
ว่าเพิ่นบ่เคยลงมาเฮาบ่เคยเห็นบ่เคยหยังจักเทื่อ
อืม
บ่รู้จักพี่น้อง
อืม
หน้าตาเป็นจั่งใด
อืม
เล่นเน็ตก็เล่นเล่นแท้อยู่พี่น้องเบิ่งในโทรศัพท์ก็ว่าสิรู้เรื่องบ่รู้ดอกพี่น้องจักผู้ใด
อืม
จักคนใดนายกจักคนใดอิหยัง
อืม
อืม
อันนี้เอา
บ่รู้เรื่องเลยอืมยาย
อ๋อเอาตีนก่อยนี่
มาเนาะ
อืม
เฮาบ่จักว่าคนใด
บ่ บ่คือบ่ บ่ฮู้ทอ ทางไทยซะทางไทยยังเฮาฮู้จัก
นั่งลงนั่งลงมาเนี่ย
อืม
<laughs> เจ้าพระชายเหรอ
ขอนายก
ไปใช้
อืม
อืม นายประเทศก็บ่จักเนาะ
เจ้าชีวิตกับมัน
อืมเจ้าชีวิตเจ้าชีวาเฮาก็บ่จักซ้ำประเทศลาวเฮาน่ะ
อืม
บ่จักผู้ใดคือเจ้าชีวิต แล้วไปมาเฮาบ่จักแบบสำทักไทยเจ้าคนมาถามเฮาว่าเจ้าชีวิตไทยเป็นไผเฮายังสิตอบฮู้กว่า
แม่ฮะ
นายกไทยเป็นไผเฮายังฮู้
มัม
คันมาถามว่านายกลาวชื่อหยัง เจ้าชีวิตลาวชื่อหยังอืมบ่ถามก็ได้พี่น้องเฮาบ่เคยเห็นเฮาบ่จัก อ่าไปเนาะก็จะออกข่าวให้ฮู้เห็นอยู่เนาะ
อืม
บ่งในข่าวบ่งในหยังก็ฮู้
นายกนายเงกกับพวก จันอุตสาพวกอันนี้ พวกอุ้งอิงอุ้งออก ร้าน ถ้าเบิ่งข่าวจักไว้ดอก
อยู่ลาวเฮาบ่จักดอกพี่น้อง
เขาจะไปช่วยกันนะเป็น หน่วย
นายกลาวบ่ฮู้ เจ้าชีวิตลาวก็บ่ฮู้คือกันจักแม่นไผ
เราชีวิตไทย
ถ้าพี่ไปใช่กับ ผักซ่าอยู่หั่นนะ
มันอยากฮู้ไปหยังอีกมื้อ
อืม
ฮู้
หนังสือก็บ่ได้นะบ่ตายหนาวบ่
ฮู้ไปมื้อนี้มื้ออื่นก็ลืมแล้ว
ทานภาษาอย่างเดียว
เพราะมันนานอยู่แต่เฮานี่
เอ้า
มันก็นานอยู่อยู่ขึ้นได้
มันมันสิไปพี่น้องเฮาเลยอีแม่นายกใช่มัน
ว่า เฮา
มันฝึกหลายบ่ ตอนหนังสือแล้วมื้อนี้ลืมละ
ลืมแล้ว
มันนั่งชื่อน่ะบ่สนใจแบบอันนี้เรายังอยากจักอยู่ป้านผจือ
พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง